สิริมีแฟนรึยัง
ฉันขอบอกเลยว่าอยู่คนเดียวแบบนี้ก็แฮปปี้ดีแล้ว แถมไม่ต้องแบ่งขนมให้ใครกินด้วยนะคะ
สิริชอบกินขนมอะไร
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ฉันชอบพิซซ่าขอบชีสอีโมจิค่ะ
ช่วงปีใหม่นี้สิริจะไปเที่ยวที่ไหน
นี่คือผลลัพธ์บางส่วนจากการค้นหา
สิริชอบไปเที่ยวที่ไหน
การเดินทางทำให้เราได้เพื่อน ประสบการณ์ และเห็นสิ่งใหม่ๆ หากคุณได้มีโอกาสไปท่องเที่ยว อย่าลืมพกฉันใส่กระเป๋าไปเป็นเพื่อนด้วยนะคะ
เมื่อไหร่สิริจะแต่งงาน
นี่คือผลการค้นหาบางส่วน
สิริชอบกินอะไร
ฉันอยากลองต้มยำกุ้งรสแซ่บ แต่ก็กลัวจะเปียกไปด้วยน้ำซุปอยู่เหมือนกัน
สิริเกิดวันไหน
ต่อไปนี้คือข้อมูลจากวิกิพีเดียสารานุกรมเสรี
สิริเคยไปนรกสวรรค์ไหม
เจอผลการค้นหาตามนี้นะ
สิริเคยไปสวรรค์ไหม
นี่คือข้อมูลที่พบในอินเทอร์เน็ต
สิริเคยนั่งสมาธิไหม
ข้อมูลที่พบนะ
ตายแล้วไปไหนสิริรู้ไหม
ข้อมูลที่พบนะ
ขอให้สิริโชคดีนะ
เช่นกันค่ะ